กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี อีพีต่อไปพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง พบพ้อกันกับช่องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เอา <laughs> ถ่ายช่องเจ้าของก่อน ออกมาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย โตโน่ได้หั่นนะ ลาวบ่เอา
มันบ่เอาเห็ดดิน สิเอามาแกงแลงพี่น้องเอ้ย พอได้อ่อยเข้าลงคอ
พอได้ตั๋วเข้าลงคอ
เออ พอได้ตั๋วเข้าลงคอ เว้าก็บ่เป็น
ใส่โตโน่ เห็ดไข่นะ ใส่เนาะ
เดี๋ยว
ฮะ เฮ็ดหยัง เอ้า จักดอกอันน่ะ อย่าฟ้าวเก็บเด้อโน่เด้อ เดี๋ยวค่อยเบิ่งเห็ดกอก่อน พี่น้องเอ้ย
นี่อะ
เอาแม่มินเอา เดี๋ยวข้อยจะสิเบิ่งอันเห็ดไข่นำโตโน่
เก็บไว้เลย ไปเล่นน้ำบ่โน่ เอาเอ้ย
ใส่ครับ ดอกใหญ่บ่
ขอเล่นน้ำหน่อยนะ
ใส่เดี๋ยวนี้ เพอเวอร์อยู่ ปาดโธ่ เห็ดไข่ดอกใหญ่ไอ้โตโน่วะ แม่นบ่ครับเนี่ย เห็ดผีเบื่อเด้โตโน่นี่นะ เห็ดเทียมเนี่ย <laughs> เห็ดผีเบื่อเนาะ
เอาเฮ้ย มันเบื่อได
เห็ดผีเบื่อเด้เนี่ยนะ กินบ่เป็นโตโน่ เอาโตโน่ เอา มันเบื่อก็ยอมเบื่อแล้วโตโน่วะ <laughs> ถึงสิเบื่อข้อยก็ยอมเบื่อผู้เดียวแล้วโตโน่วะ หอมๆ เอาตีนมันออกนะ โอ้ย เบิ่งให้ดมนะ ว้าย ชื่นใจพี่น้องเอ้ย ยาดมตาโป๊ยเซียนก็บ่ปานเลย
บ่แม่น ครับ บ่แม่น
<laughs> โตโน่ยอมเบื่อผู้เดียวโตโน่วะ ลาวเคยเอาพี่น้องเอ้ย บ่เบื่อดอก ฮะ หยังก็ สิไปเล่นน้ำบ่เดี๋ยวนี้ มีดอกเดียวด้วยโตโน่เนี่ยนะ เออ ไปเลาะลงมาทางลุ่มไป เราไปลงเบิ่งทางนี้ก่อน ให้แม่มินี่ถ่ายอยู่นี่แหละ เอา เฮาว่าอยากเล่นน้ำ เดี๋ยวจะโง่ขึ้นมานี่นะ นี่ สิเลาะลงเบิ่งว่างนี่ เขาเจ้าสะเห็ดหยังสะโน่นี่ สะมึงดูเจ้าก็ได้ สะมึงดู เสือเห็นคือเขา เจ้าคือสะคักสะแน่แท้นี่ เจ้าได้เด้นี่โน่เอ้ย ดูนี่ ฮอยสะ กองป้านๆ อยู่นี่ แดงหวดๆอยู่ เห็ดหยังน่ะ
เห็ดปวกพาน
ปวกพาน น่ะใสเด้อนี่ ป๊าด มันจะมาอยู่นะนี่ อันนี้
จัก
ฮะ
อยู่ดอกเดียว บ่มีหมู่อีก
โอ้ย เห็ดผีเบื่อเด้โตโน่ เห็ดผีเบื่อ เอ้า พี่น้องเอ้ย ได้มาอยู่นะนี่ อันนี้
เบื่อตลอด บ่ไหว
เอา ลองเบิ่ง <laughs> เห็ดผีเบื่อ ตีนยาวเด้โตโน่เอ้ย ตีนยาวๆเด้อฮะ ค่อยๆๆๆ มันสิมุ่นแล้วนะ ตีนยาวเด้อฮะ จุ๊บ บุ้ย
ใจหมออยากไปหม่องเสียงทึบๆ
เสียงน้ำไหลตาดๆ โพ ได้เบิดอยู่บ่ตีน โอ้ ก็บ่ยาวปานใดเนาะ
โอ้ ตุ้ย
โอ้ ดอกตุ้ยๆเลย อ๋อ คักอีหลีเนาะ โอ้ย เห็ดผีเบื่อได้โตโน่เนี่ย ได้เห็ดเบื่อก็เอาโตโน่เอ้ย เห็นเห็ดไข่ดอกหนึ่งได้ในไอ้โตโน่ฮ้อง ก็เลยแล่นมาพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 เด้พี่น้องนี่ มีดอกเดียวนี่บ่ นี่ก็ได้ นี่เห็ดไข่น้อย หอมๆ เด้ <coughs> เอาละ เห็ดไข่น้อย โตโน่ได้ดอกใหญ่ โตโน่นะ
ผู้น้อยได้ดอกใหญ่
ผู้น้อยเพิ่นได้ดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่เพิ่นได้ดอกน้อย อันใดก็ได้ ไป เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นบ่ อุ้ย คือเป็นอันนั้นนะ
โอ้ เห็ดรุ่นใหม่
เอ้า แม่นบ่เห็ดปวกพานนะ
แม่น
เออ มันคือเป็นอันนี้โตโน่ มันขึ้นมา มันเจอฮากไผ่นะฮะ
เออ มันขึ้นมาบ่ได้เนาะ
เออ
โอ้
โอ้ เอา ใส่กะ ใส่คุ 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 เออ เอา โอ้ ดึงครวดออกมาเลย บ่ หมากไผ่ ไผใส่ศพอยู่นะกอไผ่นี่ หมากไผ่เด้นี่
บ่แม่น
หึ
พ่อเฮานี่ เห็ดหมากไผ่
เดี๋ยวหมากไผ่ใหญ่
นี่คือเป็นดูดิ
ขึ้นมาบ่ได้เด้ เจอฮากไผ่ตันไว้ ก็เลยคาอยู่หั่น
ดอกมันใหญ่ แค่มันก็เห็นแล้วเนาะ
เบิดแล้วบ่ ได้สองดอกน้องโตโน่พี่น้องอยู่นี่ เห็ดปวกพาน
ดอกหักอะไร
บ่มีหมู่บ่ เจอแต่เขาเจ้าเอาก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้ ลำเก่าเขาเจ้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นดอกหนึ่งมา
เกือบมันยัง
เฮามาน่ะบ่พ้อมื้อหนึ่งเทื่อพี่น้องเอ้ย พ้อแต่มื้อสอง มีมื้อก่อนแล้วมากับอามินพ้อมื้อหนึ่งได้พอดีเต็มตาน้อย เทื่อนั้นแล้ว ตัวนู้นลำเก่าเขาว่าซั่นได้ดอกหนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ดอกเขาดอกหัก เขาเหยียบ
<laughs> ก็เหยียบมุ่นแล้วเลย เดี๋ยวสะเบิ่งถ่าเด้อ เอาสิลงไปเบิ่งอันบ่อนเอาเคยเก็บก่อนเด้อ จักสิโง่ขึ้นมา เมื่อยละ ไปเบิ่งนะหั่นละก็สิโง่มาดอก หาไปเบิ่งฮอดแล้วเห็ดไข่นะ มองเห็ดไข่ออกไปเบิ่งแล้ว ไปส่องเบิ่งหน่อยเด้อ เดี๋ยวเอาสิเลาะขึ้นมาหา ส่องเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย บ่อนเก็บกับแม่มินี่มื้อก่อน ถือว่ามันยังออก ตัดภาพมาอีกทีพี่น้องเอ้ย
สบายดี โลกา
หญ้าโลกาพุ
<laughs> หญ้าโตโน่โลกาพี่น้องเอ้ย
โลกาอยู่ตลอดนี่ล่ะ
เลือกเอาบ่ปะ หญ้า
เป็นกีบ
โอ้
จักหยังมันล่ม มัน
โอ้ย นะ เนาะ มันก็แล้วแรงแล้วมันน่ะ มานแท้ๆ
ได้บ่
ไข่มันก็ได้
เห็ดพานมันก็มี
ปลูกพานเธอก็ได้ ฮะก็ได้เท่านี้บ่ปะ
เออ โอ้โห
2 4 6 8
ตามไปเลย
10 2 4 15
เมื่อย
ได้ 15 มัดเนาะ ทางพุ่นแน่พี่น้อง เออ ทางพุ่นแน่บ่ ลกเอาเทื่อละต้นพี่น้องเอ้ย
เออ เฮ็ดได้
น้องโตโน่ยังบ่ทันแล้ว โตโน่ก็ได้ กล้าลกยากเพิ่นว่า
เสือบักเสือคือว่าเมือล่ะ
ยากเด้อ เสือสิได้ คันกล้าสำบายข่อยแล้วแล้ว ได้มันก็บ่ได้ยากหรอก บ่หลายคนก็ได้ เขาบ่ตื้มให้อาแน่
บ่หำเอ้ย เอามาเบิ่งด้วยโตโน่ เอามาเบิ่งด้วยเจ้านะ
ตื้มให้อา
เออ ดิ พอได้แกงน้อยแล้วนี่ก็ได้
พอได้แกงน้อยแล้วไหมเนี่ย
ตื้มให้อาแน่จักดอก
บ่ บ่เติมบ่ยาโตโน่เอ้ย
นั่นไง
เด้ เธอก็ได้ โอ้ มีแต่เห็ด
เฮ็ดหยังครับอันนี้
พาน
จักมันเป็นเนี่ย
มันคือก็
อ๋อ โตโน่อันนี้ มันขึ้นมาเนาะ เจอหากไผ่
เด้ นะเฮ้ย เดี๋ยว
เจอหากไผ่
แกงหวานจุ่ยๆ เนาะ
หวานจุ่ยๆ แล้วเนี่ยนะ
เต็มคุนี่เด้ มึงดูดอกมันน่ะ ไปเต็มเดียว
ดอกตุ้ยแท้ๆ
ไปล้ำเขา
น้ำเก่าเขาเจ้าเนาะ
เก่า
เออ หลายเติบอยู่แล้ว
สิจะพากันเมื่ออะไรแบบนี้พี่น้อง
จะพากันเมื่ออะไรเนาะเมื่อสิลองดึงกาเบิ่งน้ำตัวโน่น
ตาม ลองดู หยาดบ่
คันดึกหลายบ่
มันโกรธป่ะปะ
มันขี้ดินนะเด้คือ
เออ
ขึ้นนำบ่
โอ้ยมันเลิกอีหลีนี่
มันเลิกแล้วมันเป็นหากเขา
เนาะย่า
มันเลิกอีหลีนี่
เขาแล้ว
อาจจะดึงเท่าละสองสามต้นบ่ได้ดอก
สูยออกไหมมากินตักแตงโอ้ยมันจะเป็นพญาอยู่ดอก
มันเลิกดอกอันนี้ป้าเอ้ยเฉพาะจะว่าได้10 กว่ามัดเลยนี่
มันเลิก
โอ้โห
หา
จะได้ขอ
เป็นนิ้วมือนึง
ที่ว่าให้กู ตายไม่ได้
แม่นบ่ได้เด้ ตาอื่นก็ลกเบิดแล้วว่ะป้า
ยังกับบ่ลายบ่งามตัวรองต้องแรงแหละ
กะบ่งามกะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ
ใส่เลยใส่บ่ลาย
เบิดแล้วบ่ปุ๋ยน่ะป้า
เบิดเลย
ใช่ยักสอบก็ปีนี้นะ
สอบเดี๋ยวนี้
แต่ปุ๋ยสอบเดียว
เออ
โอ้ย
บ่มี
โดดเนาะ บ่คักแล้วห้อยบ่ทอน้ำมัน
เดียว
หน้าน่ะโอ้ยลายอยู่เนาะทำทางกู
คันใส่ปุ๋ยพ่อนะโอ้ยจำจะเอาเข่านะ ได้เติบอยู่
มันมีแต่หน้าให้ง่ายได้จังว่าเปลือก
มาดูนี่
เปลืองน้ำมันกับเปลืองเปลือก
กดลงไปแล้ว
ใช่ ลงน้ำอีกเลย
เฮ็ดหน้าบ่
ลงมากินตักแตน
เอ้ย
กล้าคุณยัง
ได้ ลูกกะ ยาวอีหลีรอ มันโปดนี่เลย ปีแล้วบ่ใช่จักดีบ่ปีแล้วนี่
ลองเบิ่งดู
เออปีแล้วนี่บ่ได้ใช้ปุ๋ยจักสอบเลย เออ ปีนี้ใส่สอบนึงตัวโน่พี่น้องเลย แน่แล้วมันบ่มีเงินซื้อเนาะ
มีเงินซื้อ
โอ้ย ไอ้ตัวโน่มาเตะเด้อตัวโน่เด้อ เอานี่มาเตะดูดิ เอาลูกนี่
กีบคักเนาะ
มันคักอยู่นี่
มันเป็นตดเข่าแล้ว
น้ำดู ทอด
ล้างเอา
อ่ะถอกอีกเด้อ มันเลิกดีอันนี้
เลิกจนที่ได้
คนขาดนาใส่นา
ปีหน้าอย่าตกคงนะป่าเด้อ
หมดแล้วจังหวะ
มาเฮ็ดปีหน้านะบ่ได้กระทาเอาน้ำพ้นพุ่นละ
โตโน่นี่นะมันขาด มาผ่าอีกแล้วไปก่อน มึงอย่าเฮ็ดเด้อว่าบาด
บ่ได้ก็บ่เอา บ่รู้นี่
ผักมาว่าเฮา
มันลกบ่ได้นี่แน่นี่
เจ้าผักแค่กระปุกแค่นั้นค่ะ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้
เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆพี่น้องผู้ไปทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
เพิ่นก็หำ
พบกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้
สบายดี
สบายดี